สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส มีรายงานข่าวนะครับว่าทางผู้ผลิตจากประเทศจีนอย่างห่าวจื้อนั้น ได้เตรียมที่จะเปิดตัว ยู เอช อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ สองพันยี่สิบเอ็ด รถพรีเมียมสกูตเตอร์รุ่นใหม่ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งค่ายนี้ก็คือพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับทางซูซูกินั่นเอง โดยก่อนหน้านี้ก็ได้ร่วมมือกันผลิตรถมอเตอร์ไซค์ออกมาวางจำหน่ายอยู่หลายรุ่นนะครับ ทำให้มีการคาดการณ์ว่าเจ้า ยู เอช อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้อาจจะกลายร่างเป็น All New Suzuki Burgman หนึ่งห้าศูนย์ สำหรับการวางขายในอนาคตข้างหน้าหลังจากนี้ และก่อนการเปิดตัวนั้นนะครับ ก็มีการเผยภาพของตัวรถออกมาให้เราได้เห็นกันแล้ว การออกแบบโดยรวมจะเน้นการเดินเส้นสายที่โค้งมน มีความหรูหราและสง่างามในตัว ส่วนแฮนด์รถนั้นจะเป็นแบบแฮนด์บาร์เปลือยนะครับ ไม่ได้ใส่ฝาครอบแบบรถพรีเมียมสกูตเตอร์ทั่วไป การออกแบบไฟหน้าและไฟท้ายรวมไปถึงไฟเลี้ยวนั้น ก็เน้นความเรียบง่ายแต่ว่ามีความลงตัวครับถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยสเปคของตัวรถออกมานะครับ แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าเครื่องยนต์นั้นจะเป็นแบบหัวฉีดนะครับ พิกัดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี พร้อมด้วยระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน ดิสเบรกหน้าหลัง ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยครับ ในขณะที่หน้าจอแสดงผลนั้นจะเป็นแบบ แอล ซี ดี ดิจิตอล แต่ฟีเจอร์อื่นๆของตัวรถนั้นคงต้องมารอติดตามกันในการเปิดตัวนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ ที่รถคันนี้คาดว่าจะกลายเป็น All New Suzuki Burgman หนึ่งห้าศูนย์ ในอนาคตหลังจากนี้ แต่อย่างไรก็ตามเป็นเพียงการคาดการณ์คาดเดาเท่านั้นนะครับ แฟนๆของทาง Suzuki ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไป ว่าสุดท้ายแล้วทางค่ายจะเปิดตัวรถพรีเมียมสกูตเตอร์ในคลาสนี้ออกมาฟัดกับเจ้าตลาดอย่าง PCX และ NMAX หรือไม่ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส